ว่าใช้แล้วอ่ะก็ช่วยปิดฝาแล้วก็กลับเข้าที่เดิมด้วยไง
ผมลืมอ่ะ
ลืมอีกแล้ว ลืมอีกแล้ว โอ๊ยโกนเบาๆหน่อยได้ไหม
ก็มันควบคุมไม่ได้นี่
โอ๊ยคุณจะทำแบบนี้ทุกครั้งไม่ได้นะ วางถุงเท้าไว้เป็นภูเขาแบบเนี้ยโอ๊ย
รู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วทุกครั้งที่บอกว่ารู้แล้วอ่ะเคยลุกไปทำไหมเล่นแต่เกม
เอากลับมาแล้วเหรอ
ทำน้ำจิ้มมะม่วงใส่พริกเยอะขนาดเนี้ยคุณจะให้ใครกินฮะ
ผมกินเองก็ได้
ตี ฉันบอกกี่รอบแล้วฮะ ว่าใช้แล้วอ่ะก็ช่วยปิดฝาแล้วก็กลับเข้าที่เดิมด้วยไง
ผมลืมอ่ะ
ลืมอีกแล้ว ลืมอีกแล้ว คำก็ลืมสองคำก็ลืมอ่ะคุณเป็นปลาทองแล้วไงฮะ ถอยไปนะฉันจะออกไป โอ๊ยโกนเบาๆหน่อยได้ไหมฉันนอนไม่หลับ
ก็มันควบคุมไม่ได้นี่
เพิ่งรู้ตัวเองในวันที่มันสายไป กว่าจะรู้หัวใจตัวเองก่อนนาทีสุดท้าย หากมองย้อนเรื่องราวที่ผ่านมา ตัวฉันโง่แค่ไหนที่ไม่เคยมองว่าเธอดียังไง ได้แต่ขอร้องเธอให้เธอเห็นใจ มาทำดีนาทีสุดท้าย หวังว่ามันจะยังไม่สา ไป ยังทันใช่ไหม หากจะบอกว่ารักเธอทั้งหัวใจ มันยังไม่สายเกินไปใช่ไหมเธอ ที่ผ่านมา รู้ว่าฉันนั้นรักเธอ
คุณโกนแบบนี้มีแค่ฉันคนเดียวนี่แหละที่จะรับมือกับสิ่งนี้ให้ได้ เอ๊ะ ทำไมไม่มีเสียงแล้วอ่ะ
ต้องทำยังไง ต้องใช้เวลาเท่าไร ก็จะทำมันทำให้เธอกลับมารักฉัน อยากขอโทษเธอเรื่องที่ผ่านมา ต่อให้ต้องแลกด้วยสิ่งไหนฉันยินดีไม่ว่าจะยังไง อยากจะขอร้องเธอให้เธอเห็นใจ แม้จะเป็นนาทีสุดท้ายหวังว่ามันจะยังไม่สายไป ยังทันใช่ไหม
ชีวิตคู่ต้องอยู่ด้วยการยอมรับและความเข้าใจซึ่งกันและกัน ก็จะสามารถมีความสุขได้อย่างแท้จริง
เกินไปใช่ไหมเธอ ที่ผ่านมา เพิ่งรู้ว่าฉันนั้นรักเธอ แค่ขอโอกาสอีกครั้งจะได้ไหม ให้ฉันแก้ตัว